ขอสารต้นมะม่วงหน่อยครับผม จงไว้เดี๋ยวมันจะ ทับบ้านถ้าทับหลังนี่โหสวยมากเลยล่ะครับผม เจียบป่าเลย สวัสดีครับผม บรรยากาศเย็นๆที่สวนครับมื้อนี้ ชมบรรยากาศ ต้นมะม่วงถึกโค่นลงแล้วครับแล้วก็เริ่มเอารั้วมาใส่แล้วครับผม มื้อนี้เป็นบุญบ้านนะครับผม บุญเดือนสี่จะมีข้าวปุ้นครับผม มีต้มมีลาบครับไปเฮ็ดงานเขาจะมีแต่ น้ำยาเป็นตาแซ่บอีหลีสีถุงนี่ น้ำยากะทิแล้วครับจั่งซี้ อันนี้มันจะเข้มข้นกว่า แต่ก่อนทำมาเล่นกับมีเหล้าต้อนกันแล้วครับก็ซื้อเนื้อไว้แต่ก่อน บุญบ้านไผครับ ไปเยี่ยมไปยามกันครับวัฒนธรรมอีสาน มีเนื้อมีก้อยมีต้มมีเหล้าครับแต่พิเศษนิดหน่อยมีแคนพร้อมไว้แต่เป่า เขียนแต่รูปครับหยอกๆมา บ่รู้ว่าเฮียนงานอะไรนะครับตอนเช้าแม่ก็เอาซองไปแจกเขาเจ้าแล้วครับเขาเจ้าก็ ฝากต้มฝาก ก้อยมาจั่งซี้ล่ะครับ อืม กลับมากเลย ประมาณสามเจ้าเลยครับเนี่ยสามถุงเทลงเลยเนี่ย กินหอดแก้ว ขี้เพี้ยของผมครับ พริกอ่อนเก็บเอาใหม่ๆเลย แซ่บมาก ผักเม็ดเก็บมาเมื่อกี้ หาย ตอนนี้มันเที่ยงมันสิบ่ายแล้วนะครับผมบ่ายหนึ่งแล้ว ก้อยอาจีบ่งามปานใด อาจจะเป็นอีกเจ้าหนึ่ง แซ่บมาก เอาผักเม็ดคุ้มเฮีย อืม ทำไรก็ไรครับผมนี่ครับผักเม็ก เดี๋ยวมาซีหยอดอยู่เมื่อกี้นะแต่มันหายครับผมน้ำหาแบบพลิกเป็นดินเลย เบื้องต้นอยู่ข้างหลังมิด ซีหยอด ครับ ตัวต้มเลยครับผม ต้มหม้อร้อน แซ่บมากเลย ทุกมื้อดี อาหารงานงานบุญเขาจะแบบพัฒนาเลยครับผมผมมีแบบโบแสบเลย แซ่บมาก แต่เผ็ดมากนี่รู้เรื่องเลย เดี๋ยวเมื่อกี้เหี่ยวอ่ะ เตรียมครับ ธรรมดาต้องกินกับหมูนี่เหล่านำ เปิดเพลงประเทศนี้ บ้านนั้นบ้านนี้เขามาเล่นน้ำกันครับประเทศนี้ มอมาตีกันท่านด่วน พริกกระเทียมด้วยรอบนี้ แต่แต่ก่อนก็ หาสูตรเสียผามงามไปใช้งานบุญทีครับผมพิสาร สำเทศกาลนี่ครับช่วง แซ่บมาก เหมือนไปลองอยู่ร้านลาบยโสครับผม ลองหอมแดงครับควายครับ แซ่บเพื่อนครับผมแซ่บมากเลย หวานกระเทียมกับปักพริกก็ซื้อแซ่บคักแล้ว แต่หอมแดงน่ากลัวครับเมี่ยนดำๆน้ำเลย สดต้มเนื้อเปื่อยไปก่อน ลืมเผ็ดเจียว การอยากเผ็ด ไม่ใช่เรื่องยากเลย ที่เด็ดเหมือนกัน ต้มบุญบ้านน้องไงมันแสบเลยครับมือนี้บริย่องเลยครับผมจวดเลย ลองเครื่องในกันนะครับผม ตกคันแค่นา เราเก็บผักเบกมาเพิ่ม ที่เมื่อกี้ยองเสือครับผมยาวๆครับ สีมันเข้มข้นข้นเสือแซ่บ ทางสีดำมันแก่แล้วครับ ก้อยกระแซบ สุดยอดมาก ยอมรับเลย ต้มเปื่อยดีพร้อม แซ่บมาก อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม สีแดงคืนก็มี หยอกหยอก ให้ดูลงมาลองครับ เนื้ออ่อนพอดีหอม มาผมสงสัย สมแซ่บๆ ต้มหม้อไฟ สุดยอดจริงๆ ทุกอย่าง เครื่องปะปะ หยุดอยู่ ครับผม อาจจะยังได้ลงสีทรงไทย เป็นเอ็นที่แบบคนยานที่สุดครับผมในเนื้อ จะเปื่อยครับ ส่งท้ายด้วยใส่ดีกว่า ใส่กระป๋อด ที่หอดเจียวขม ความงามครับเขาเสียเลย